วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำสังเกตคำว่าต่ำถูกไหมครับคำว่าต่ำเนี่ยมันต้องเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงลูก
ลดลงค่ะ
น้อยลงค่ะ
ต้องลดลงถูกไหมนั่นแสดงว่าเราจะหาเศษส่วนอย่างต่ำด้วยวิธีการ
ลงครับ หาร
ถ้าเราหารคล่องมันก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายๆครับ มาดูเลย สไลด์เปลี่ยนไหมจ๊ะปลายทางจ๋า
เปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะ
ดูครับ ให้นักเรียนบอกเศษส่วนที่เท่ากับเศษ24ส่วน30มาดูว่าเด็กหญิงเสื้อเหลืองเนี่ยเขาบอกว่าเท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่าเศษ24ส่วน30หาตัวมาหารใช่ไหมครับจะเห็นว่า24กับ30เนี่ยมันเป็นจำนวนคู่ทั้งเศษและส่วนถูกไหม ใช่ไหมครับเด็กหญิงคนนี้เอา2มาหาร นะครับเด็กหญิงคนนี้เอา2มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน24หาร2ได้12 30หาร2ได้15มีจำนวนอื่นอีกไหม ที่มันหารเศษและส่วนลงตัว เด็กชายคนนี้เสื้อขาวเนี่ยนะครับบอกว่า เท่ากับเศษ8ส่วน30เศษ8ส่วน10เขาเอามาหารเอา3มาหารใช่ไหมครับได้เศษ8ส่วน10เด็กชายตุ้ยนุ้ย นะครับ เอา6มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้เท่ากับเศษ4ส่วน
ขุนหรือเปล่าครับครู
5 ใช่ครับซึ่งทั้งหมดเนี่ย เศษ24ส่วน30เท่ากับเศษ12ส่วน15เท่ากับเศษ8ส่วน10เท่ากับเศษ4ส่วน5ทั้ง4จำนวนเนี้ยเท่ากัน นะครับ จะได้เห็นไหมครับเศษ24ส่วน30เท่ากับเศษ12ส่วน15เท่ากับเศษ8ส่วน10เท่ากับเศษ4ส่วน5มีจำนวนนับใดบ้างที่หารเศษ4ส่วน5ลงตัวทั้งตัวเศษและตัวส่วน มีจำนวนนับใดบ้างครับ ที่หาร4ก็ลงตัวหาร5ก็ลงตัว มีไหม มีไหมครับ คิดว่ามีไหมเอ่ยปลายทางมีไหมลูก ไหนหยุดก่อนมีไหมครับ จำนวนนับที่หารทั้ง4และ5ลงตัว
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
ถูกไหมครับเก่งมากครับลูก มีเพียงหนึ่งเท่านั้นที่หาร4และ5ลงตัว
ลงตัว
ทั้งตัวเศษและตัวส่วน
ส่วน
นั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่า เศษ4ส่วน5เนี้ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำมาดูต่อครับอย่าเพิ่งซีเรียส เห็นไหมครับจะได้ว่าเศษ4ส่วน5เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ24ส่วน30เพราะเศษ4ส่วน5มีเพียงหนึ่งตัวเดียวเท่านั้น ที่หาร เศษ4ส่วน5ลงตัวทั้งเศษและตัวส่วน เพราะฉะนั้นมันมีแค่หนึ่งตัวเดียวจำนวนอื่นไม่สามารถหารได้2หาร4ลงตัวไหม ลงสิ แต่หาร5ลงตัวไหม
ไม่ลงค่ะ
ไม่ลง
ไม่ได้ไหมครับ ไม่ได้ต้องหารลงตัวทั้งเศษและส่วน
ส่วน
เพราะนั้นเวลาหนูหาตัวมาหารต้องหารทั้งสองตัวนะครับ ไม่ใช่หารตัวเศษลงตัวอย่างเดียวตอบเลยไม่ได้นะ โอเค เห็นไหมครับเศษ4ส่วน5เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ8ส่วน10เพราะ8หารอะไรแล้วได้4ครับ
แปด
แปดหาร
ชั้นสองค่ะ
คิดย้อนกลับ4คูณอะไรได้8
สอง
4
สอง
ค่ะ
คูณ 2เป็น8เพราะฉะนั้นตัวส่วนก็ต้องหารด้วย
ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
สองค่ะ
สองค่ะ
2สินดูก่อนครับ อย่าเพิ่งเขียนอย่าเพิ่งทำครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เศษตัวเศษมันหาร2ตัวส่วนก็ต้องหาร2
สองค่ะ
นะครับ เศษ4ส่วน5เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ12ส่วน15เพราะ12หารอะไรแล้วได้4ครับ3เพราะนั้นตัวเศษหาร3ตัวส่วนก็ต้องหาร
สาม
สามค่ะ
สาม
เพราะนั้นเศษ4ส่วน5นะครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะมีเพียงหนึ่งเท่านั้นที่หาร เศษ 4ส่วน5ได้ลงตัวทั้งตัวเศษและตัวส่วน
ได้ ส่วน
ตัว
ไม่มีตัวอื่นและที่หารลงตัว
ใช่ค่ะ
8 ส่วน7 8ส่วน10ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะมันยังมี2ถูกไหม เศษ12ส่วน15ไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะมันยังมี3หารลงตัวทั้งเศษและส่วนแต่เศษ4ส่วน5หมดแล้วไม่มีตัวอื่นแล้ว นึกภาพออกไหมจ๊ะ นะ ทีนี้พิจารณาเศษส่วนที่กำหนดให้เศษส่วนใดบ้างเป็นเศษส่วนอย่างต่ำพิจารณาครับ ลองดูสิ เศษ14ส่วน40เศษ15ส่วน45เศษ15ส่วน19เศษ12ส่วน25เศษ18ส่วน27เขียนคำตอบเอาไว้ในใจ
หนูขอเขียนไม่
เมื่อกี้แวบๆมองทันไหม จำนวนใดครับ หนูสังเกตไหมลูกมันมีลงท้ายด้วย5กับ5 5กับ5เมื่อวานนี้ครูบอกว่าไงครับจำนวนใดที่หารลงตัวลูก ลงท้ายด้วย5ลงท้ายด้วย0ให้นึกถึงสูตรคูณแม่ไหนครับ
แม่
ห้าค่ะแค่ห้าค่ะ
ห้า
เศษ15ส่วน45เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับ เป็นไหม เป็นไหมครับ
ไม่
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นเพราะอะไรถึงไม่เป็นครับ เพราะอะไรครับ
ส่วนมันเยอะ
เพราะว่าส่วน
เกี่ยวกับส่วนเยอะส่วนเพราะว่ามันมีจำนวนที่หารทั้งเศษและส่วนลงตัว
เออ เยอะค่ะ
เอา5มาหาร15แล้วลงตัวไหมครับ ลงตัวไหม
ลงตัว ลงตัวค่ะ
5คูณอะไรได้15มีไหมครับ มี
ไม่มีค่ะ
5คูณอะไรได้45มีไหมครับ มีแสดงว่าเศษ15ส่วน45ไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำ
มี
เศษ15ส่วน19มีไหม ที่หารทั้ง15และ19ลงตัว ไม่มี เพราะฉะนั้นเศษ15เศษส่วน19เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะมีเพียงหนึ่งเท่านั้น ที่หารเศษ15ส่วน19ได้ลงตัวทั้งตัวเศษและตัวส่วนมีแค่หนึ่งตัวเดียว ตัวอื่นไม่มาหารได้ เศษ12ส่วน25มีไหมครับ ที่หารทั้ง12และ25ลงตัว
อืม
มีไหมเอ่ย
ไม่มีมั้งค่ะ
ไม่มีครับมีครับแต่มีแค่ หนึ่งเท่านั้น
หนึ่งค่ะ
มีแค่หนึ่งเท่านั้น ที่หาร
ไม่มีตัวไหนอีกแล้ว
ไม่มีตัวไหนอีกแล้วส่วน18กับ27จำนวนนี้3ก็ได้ใช่ไหม3คูณ68สมมตินะ สมมติหาร หาร3เพราะฉะนั้นตัวส่วนก็ต้องหาร3ใช่ไหมครับเท่ากับ3คูณเลยได้18 3 6 3คูณเลยได้ 27 3 9เห็นไหมครับ
6 39ค่ะ
มันยังมี3ที่ยังหารลงตัวเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอันนี้ก็ไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหาจำนวนที่มาหารลงตัวทั้งเศษและส่วนน่ะ ถ้ามันหารลงตัวนะแสดงว่า ไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ
มีคนเอาหมามาเรียน
นะครับ มาดูต่อครับหนูพยายามตั้งใจฟังครูครับค่อยๆฟังค่อยๆเป็นค่อยๆไป ปึ๊บ เศษส่วนอย่างต่ำของ เศษ15ส่วน45และเศษ18ส่วน27คือจำนวนใด มาดูครับค่อยๆดูตามลูกตั้งใจฟังครับ เศษ15ส่วน45คิดว่าหารอะไรครับ
หารสามกับหารสาม
หาร5เห็นไหมลงท้ายด้วย5ลงท้ายด้วย0ลงท้ายด้วย5ให้คิดถึงแม่5
ได้ห้าค่ะ
จำเอาไว้ครับนี่คือเทคนิคคลิก5คูณอะไรได้15ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเศษมันหาร5ตัวส่วนต้องหารเท่าไหร่ครับ หารเท่าไหร่ครับ
ห้า
หาร
ห้า
5เหมือนกัน5คูณอะไรได้15ครับ5 3
53
5คูณอะไรได้45ก็5
35
9 45
59ค่ะ
ทีนี้เศษ3ส่วน9เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังเอ่ย มีอีกไหมที่หารลงตัวครับยกเว้น1
เออ
มีไหม มีไหมเอ่ย
สามค่ะ
มีไหมครับ มีไหมี
ม
เพื่อนตอบว่า3 3ใช่ไหม3หาร
เออ
3คูณเลยได้3มีไหมครับ มีไหม
หนึ่งค่ะ
นี่ค่ะ
1ทำไมจะไม่มี3 1เป็น3 3คูณเลยได้9มีไหม มีก็3 3 9เพราะฉะนั้นเศษ3ส่วน9เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับ
มีค่ะ
ยัง
ยังค่ะ
ยังค่ะ
ไม่เป็นเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบเลยได้ไหมเศษส่วนอย่างต่ำไม่ได้ต้องหารต่อครับ
ไม่ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องหารด้วย3เพราะฉะนั้นตัวเศษหาร3ตัวส่วนก็ต้องหารด้วย
สาม
3หาร3ได้เท่ากับ3 หาร3
เก้า
3คูณเลยได้3
3 1
3 1มันจะได้9ได้ยังไงมันหารคำว่าหารมันต้องลดลง9หาร3ได้ เท่าไหร่ครับ3คูณอะไรได้9
3 3 3 9ค่ะ
3 3 9เพราะฉะนั้น เศษ1ส่วน3มีเพียง1เท่านั้นที่หารเศษ1ส่วน3ได้ลงตัวทั้งตัวเศษและตัวส่วน มีแค่นี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้น เศษ1ส่วน3เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ15ส่วน45เอาโล ต่อไปเศษ18ส่วน27คิดว่าเป็นอะไรครับ3ไหม
สามค่ะ
3เพราะฉะนั้นตัวเศษหาร3ตัวส่วนก็ต้องหาร3
สาม
สามค่ะ
3คูณอะไรได้18
สาม หกค่ะ
36 ค่ะ
36ค่ะ
6 10 8 3คูณอะไรได้27เอาอนุญาตให้ดูสุด
39ค่ะ
3 9 27เพราะฉะนั้นได้เศษ3 ได้เศษ6ส่วน9มีจำนวนที่หาร6กับ9ลงตัวไหมครับ
39 ค่ะ
อืม
มีไหมครับมีอีกไหม
อืม ไม่มีค่ะ
มีไหมครับ6กับ9
เออ
มันเป็นจำนวนคู่กับจำนวนคี่ เพราะนั้นต้องใช้จำนวนคี่จำนวนคี่มีอะไรบ้างครับ
หนึ่งค่ะ
มี1
สามค่ะ
สอง
มี 3
3ค่ะ
สาม
มี5
หนึ่งสามห้า
เพราะฉะนั้น1เนี่ย
เจ็ดเก้าค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
1 มันได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ1 มันได้แน่นอนอยู่แล้วถูกไหม
หนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้ 3มาดู3ครับ3คูณอะไรได้6มีไหมครับ
ใช่ค่ะ
สามสอง
สองค่ะ 32
หก
3 2
2 ค่ะ
ค่ะ
6 3คูณอะไรได้9มีไหมครับ
สามสามเก้าค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นเศษ6ส่วน9เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับ
339ค่ะ
ยังไม่
ยัง
ยัง
เป็น
ค่ะ
ค่ะ
เพราะมันยังมี3ที่หารลงตัวทั้งเศษและส่วน
ส่วน
ยังมี3อีกเพราะนั้นต้องหารต่อ ก็หารด้วย3
ไม่รู้
หารด้วย3หารด้วย3ทั้งเศษและส่วนก็ได้เท่ากับเศษ2ส่วน3มีอีกไหมครับที่หาร2และ3ลงตัว
บอกและ
ยก มีไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วครับมีเพียงหนึ่งเท่านั้นที่หารเศษ2ส่วน3ได้ลงตัว ทั้งตัวเศษและตัวส่วน
ส่วน
เพราะฉะนั้นเศษ2ส่วน3เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ18ส่วน27ไหมครับ เป็นไหม เป็น
เป็นค่ะ
ตามให้ทันครับ ดังนั้นเศษ2ส่วน3เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ18ส่วน27ทีนี้เปิดหนังสือเรียนครับหน้า29เปิดอยู่แล้วใช่ไหม
เปิดอยู่แล้วค่ะ
เศษ6ส่วน24เป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหมครับ เทคนิคง่ายๆครับถ้าเป็นจำนวนคู่กับจำนวนคู่ไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำแน่นอน เพราะมันคู่กับคู่ ใช่ไหมครับถ้าคู่กับคู่อย่างน้อยต้องมี2ที่หารลงตัว เพราะอะไรครับ เพราะอะไรเอ่ย ทำไมเศษ6ส่วน24จึงไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับ เพราะ
เพราะว่ามีหลายจำนวน
เพราะว่าเป็นจำนวนคู่ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นจำนวนคู่ค่ะ
เพราะเป็นจำนวนี
ม
เป็นจำนวน
คู่ค่ะ
2ที่หารทั้ง6และ24ได้ลง
ลงตัว
ตัว
ตัว
สามก็หารได้ลงตัวค่ะ
แล้วก็เป็นจำนวนคู่ด้วยค่ะ
ต่อไปครับเศษ20เศษ9ส่วน15โทษทีครับ อันนี้มันเป็นคี่กับคี่ถูกไหม <coughs> เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับ เป็นไหม
อืม
คี่กับคี่
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็น เพราะอะไรถึงไม่เป็นครับ
ไม่เป็นเพราะว่า มีหลายมี
จำนวนไหนที่หาร ทั้ง 9และ15 ลงตัว
สาม มีสามหารทั้ง9และ15ได้ลงตัวค่ะ
เพราะมี3ที่หารทั้ง9และ15ลงตัว เอาไหนเฮ้ย เศษ21ส่วน14เหรอครับ อันนี้มันเป็น เทคนิคครับก็คือมันเป็น อันนี้คี่กับคี่จำนวนที่มาหารก็จะต้องเป็น3 5
6 3 5 7 9ค่ะ
ก็เอาที่3ก่อน3คูณ3เป็น9 3 5 15แสดงว่าไม่เป็น ต่อไป21กับ14มันเป็น ถ้ามันมีจำนวนคี่อยู่ด้วยอะครับ ก็เอาจำนวนคี่มาหารมี3 5มี7มี9มี11ดูก่อนครับดู ทีนี้เราดู3ก่อนครับ3หาร21ลงตัวไหม3คูณอะไรได้21มีไหมครับ
ไม่มี
แน่ใจว่าไม่มี
มีค่ะมี
อนุญาตให้ดูแม่สุดคูณครับ
37ครับ
3 7 21
3 7 21ค่ะ
เวลาเราดูทั้งตัวเศษและตัวส่วนใช่ไหมครับ3คูณอะไรได้14มีไหม
มีครับ
3คูณอะไรได้14ครับ ไม่มีแสดงว่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
3ใช้ไม่ได้ ต่อไป5 5คูณอะไรได้21มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ต่อไป7คูณอะไรได้21
3ค่ะ
7คูณอะไรได้14
2ค่ะ
2ค่ะ
แสดงว่า เศษ21ส่วน14เป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
เป็นเพราะอะไรครับมีอะไรหาร ทั้ง21และ14ลงตัวครับ
7ค่ะ
7ค่ะ
ที่หารทั้ง21และ14ลงตัว
ลงตัว
เห็นไหม ต่อไปเศษ4ส่วน9มันมีจำนวนคี่อยู่ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
และจำนวนที่เราจะพิจารณาเอามาหารก็ต้องเป็นจำนวนที่
ขี้
3 5 2ตัวนี้พอ เพราะ5มันเกิน4แล้วถูกไหม3คูณเลยได้4มีไหม ไม่มี
ไม่มีค่ะ
3คูณเลยได้9มีไหม
ไม่มี
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่มีค่ะเอ้ยมีค่ะ
มันจะต้องลงตัวทั้งสองใช่ไหมครับ
ค่ะ
แสดงว่า อันนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับ เป็นหรือยังเอ่ย
เป็นแล้วค่ะ
เป็นแล้วค่ะ
แล้วครับเพราะไม่มีจำนวนใดหารมันลงตัว ยกเว้น1มีเพียง1เท่านั้นที่หารทั้ง4และ9ได้ลงตัว เรื่องนี้ยากครับเศษส่วนอย่างต่ำ
ครูขาให้เขียนเลยใช่ไหมคะ
หนูรออะไรล่ะคะ
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
การบ้านยังไม่เสร็จนะไปทำให้เสร็จด้วยนะถ้าไม่ทำเลยเนี่ยงานจะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะ ตั้งแต่เรามาเรียนที่โรงเรียนเนี่ยมี 6.5 6.6 6.7 6.8 วันนี้ 6.9 เพราะนั้นเสาร์อาทิตย์ต้องไปเคลียร์ให้จบนะ
หนูเสร็จหมดแล้วค่ะ ใช่ไหม
คนไหนเสร็จหมดก็สบายใจครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
เสร็จหมดค่ะ
มาดูครับ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ
หน้าไหน
ดูครับไม่เสร็จยังไม่เสร็จไม่เป็นไรหนูไปตามทีหลังได้ครับ เปิดไปหนังสือหน้าต่อไปครับ ข้างล่างเลย ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับ เศษ15ส่วน9อันนี้มันเป็นคี่กับคี่ถูกไหมครับ
ค่ะ
คี่กับคี่จำนวนที่เอามาพิจารณาในการหารต้องเป็นจำนวน
ใช่ค่ะ
คี่เท่านั้น
ขี้ค่ะ
นี่ค่ะ
3 5 7 9มันถึงแค่9เอา3ก่อน3คูณอะไรได้15มีไหมครับ
มีค่ะ
มี
มีค่ะ
3คูณอะไรได้9มีไหมครับมี
สามห้า 15
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้15หาร3ใช่ไหมครับตัวเศษหาร3ตัวส่วนก็ต้องหารด้วย
สาม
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 3 15หาร3ได้3คูณอะไรได้15พยายามย้อนกลับครับคิดกลับถ้าคิด
สามห้าสิบห้าค่ะ
3 5 15
3 5 15 3คูณอะไรได้9
สามค่ะ
สามค่ะ
3 3 9
สามค่ะ
เพราะนั้นคำตอบคือเศษ5ส่วน3เพราะอะไรเศษ5ส่วน3จึงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับ มีเพียง หนึ่ง
มีเพียงหนึ่งเท่านั้นที่
เท่านั้นที่หารเศษ
ลงตัว
ที่หาร5และ3ได้ลง
ลงตัว
ต่อไปอันนี้มันเป็นจำนวนคู่กับจำนวนคู่ เอาจำนวนไหนดีเอ่ย2อันนี้ดูครับ หารอะไรดี18
หารสองค่ะ
หารอะไรดีเอ่ย อันนี้เขาหาร2เห็นไหม เพราะนั้นตัวเศษหาร2ตัวส่วนก็ต้องหาร2
สองค่ะ
2คูณอะไรได้28 2 1เป็น
สอง
2
14ค่ะ
14หารทีละตัวก็ได้ครับเวลาหนูหารเอาหนูดูครับลูก ดูครับวิธีการหารครับ28หารทีละตัวลูกหารทีละจำนวน2คูณอะไรได้2
หนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
1เป็น2
ค่ะ
มีเศษไหมครับ มีไหม
ไม่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
มีหรือไม่มีครับ
ไม่ค่ะ
ไม่มีค่ะ
มีครับ ใครบอกไม่มี มีแต่มีเศษเป็น0
ศูนย์
ถ้ามีเศษเป็น0แสดงว่าหารลงตัว เนี่ยพวกเราเนี่ยเขาชอบเข้าใจอะไรผิดๆมันมีเศษครับมีเศษเป็น0ซึ่งเศษเป็น0แสดงว่ามันหารลงตัวทีนี้2คูณอะไรได้8ครับ
สอง14 8ค่ะ
2 4เป็น8มีเศษไหมครับ
อืมไม่มี
ไม่มีค่ะ
ค่ะ
ตกลงมีเศษหรือไม่มี
เออ
ไม่มี
ทำไม
มีค่ะแต่เป็นศูนย์ค่ะ
มีค่ะศูนย์ค่ะ
มีเศษแต่เศษเป็น0
ศูนย์
ศูนย์ค่ะ
จับมาล้างหัวสมองใหม่เด็กพวกนี้ มีเศษแต่เศษเป็น0เพราะฉะนั้นอันนี้ได้14ส่วนด้วย
15ค่ะ
15ทีนี้มาดูครับ20กับ35สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ลงท้ายด้วย0กับลงท้ายด้วย5นึกถึงสูตรคูณแม่ไหนครับ
ได้ห้าค่ะ
ห้าค่ะ
นึกถึงสูตรคูณแม่
ห้า
ห้า
ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ5นาที ได้เท่าไหร่ครับ5 4 20 5 7 35 เหมือนเดิมเลยครับลงท้ายด้วย5กับลงท้ายด้วย0
ศูนย์ค่ะ
นึกถึงสูตรคูณแม่ไหนครับ
แม่ห้าค่ะ
ได้ห้าค่ะ
5อีกแล้ว
ทำไมเงียบอย่างนี้
คุณครูคะเก็บตรงนี้มันดูแปลกๆนะ
มันแปลก
ครูเป็นอะไร
ต่อไป 18กับ45เสียใจด้วยจากวันนี้ฉันปิดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยปิดก่อนแล้วค่อยเปิด ก่อนหน้านี้เปิดก่อนแล้วค่อยปิด แต่วันนี้ปิดก่อนค่อยเปิด เห็นไหมมันแพมๆออกมาเนี่ยปิดเอาไว้
ได้น้องครู
เพื่อไม่ให้คนเห็นเฉลยไง หารอะไรดีครับ
เท่าเทียมกันแล้วค่ะ
หาร9ตัวเศษหาร9ตัวส่วนก็ต้องหาร9
เก้า
เก้า
9คูณ2ได้18 9คูณ5ได้45อันนี้เอาอะไรดีเนี่ย
เก้าค่ะ
ข้อ6เอา9ได้ไหมครับ
ได้เอ๊ะข้อหกเหรอ ไม่ยังทำข้อห้าอยู่เลยค่ะ
พี่น้ำไม่กินอ่ะ
น่าจะเป็น6ได้ไหมครับ6ใช่ไหม
หกค่ะ
ว่าเกี่ยวกับที่หนูไม่กินขนมด้วย หนูไม่กินเลยพวกหนูไม่กินเลยนะแต่หนูไม่รู้หนูอยู่ได้ไงนะแต่หนูลืมไปแล้วอะว่าหนู